สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับก็ มาทำอะไหล่ให้ลูกค้าแต่เช้าเลยนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ลูกห้าเจ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นห้าเจ็ดวาล์ว อ่าไทเกอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลูกสูบก่อนนะครับลูกสูบก็จัดให้หัวนูนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเป็นรถชักเดิมนะครับเน้นกำลังอัดให้หน่อยนึงนะครับผมลูกสูบก็ ทรงแข็งเลยนะครับผมนี่เป็นห้าเจ็ดนะครับผม ตัวนี้นะครับเอาไปใส่สตาร์ทนะครับก็อัดชัดได้เลยนะครับผม ขัดไว้ให้นะครับแบบว่าพร้อมอัดเลยนะครับผมเนี่ยครับ จะพอดีมากนะครับผม พอดีจัดอ่ะ เนี่ยครับตึงๆเลยนะครับแต่ว่าซัดได้ไม่ต้องกลัวนะครับผม อ่าจริงๆมันต้องใส่จากด้านล่างขึ้นมานะครับอันนี้โห แน่นปึ๊กเลย นะครับ ก็ หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ลืมบอกว่าใส่กับแข้งเดิมได้นะครับผมห้าเจ็ดสเต็ปแข้งเดิม นะครับ อันนี้เอาไปใส่ชักได้ด้วยนะเพราะว่าใส่ได้ทั้งก้านสองจังหวะสี่จังหวะเลยนะครับเพราะว่ากระโปรงสั้นนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ ฝาสูบก็เป็นฝานะครับบ่าแข็งพิเศษเช่นเคย นะครับหลอดวาล์วเหนียวๆเลยบ่าแข็งๆเลยนะครับ นี่ครับเบ้าฝาก็จิก taper ขอบข้างให้นะครับ นี่บ่าวาล์วแข็งๆใช้งานนานๆเลยนะครับผม ก็ฝาเป็นฝาใหม่เสื้อใหม่นะครับมือหนึ่งเบิกทำให้ นะครับพอร์ตก็ลูกค้าไปเกาเอานะครับผม ก็เกาไม่ยากครับเริ่มจากเล่นจากรูเล็กไปก่อนเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็เอาวาล์วเสียใส่ไปนี่ครับเริ่มจากเท่าใบวาล์วเสียก่อนเลย นะครับถ้ามันไม่พอก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดไปขยันเอาหน่อยนะครับไล่รถ นะครับผมตัวนี้ก็ สั่งทำได้นะครับสั่งมาตอนเช้าครับตอนสายๆก็เสร็จแล้วนะครับวันเดียวเสร็จพร้อมส่งให้เลย นะครับ ก็เสื้อลูกนะครับเดี๋ยวมีแคมสปริงวาล์ว พวกประเก็นเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับก็จัดส่งให้ได้แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมกำลัง ขยายร้านอยู่นะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ งานนะครับผมค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ทำส่งทำส่งให้อย่างเดียวเลยครับไม่มีเวลารีวิวเลย นะครับเน้นให้ทุกชิ้นเลยนะครับผม ก็สนใจก็ส่งมาทำได้นะครับ ก็รับรับทำทุกวันนะครับผม ขนส่งก็ส่งมาได้ใครผ่านมาก็มาส่งหน้าร้านได้นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับในเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีเลยนะครับ ทักไปแอดมินไม่ตอบก็โทรเบอร์ได้นะครับเบอร์ นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็หลายๆคลิปก็จะลงเบอร์ไปนะครับผมก็โทรสอบถามได้เลย นะครับผมถ้าเกิดว่าตอบแชทช้าไม่ทันใจอะไรเงี้ย นะครับโทรสอบถามได้ทั้งวันเลยนะครับ ยกเว้นตอนที่ว่ากำลังไอ้นี่อยู่นะครับกำลังเทสรถอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้โทรศัพท์ไปนะครับก็รอสักหน่อยนะครับหรือว่าโทรซ้ำๆหลายๆเวลาก็ได้นะครับผมถ้าว่างปุ๊บก็กดรับปั๊บเลยนะครับผมก็ ชุดอะไรเสื้อข้อฝาแคมประเก็นอะไรพวกนี้สั่งทำได้นะครับวันเดียวเสร็จพร้อมส่งนะครับข้อเหวี่ยงก็ส่งมายืดได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อแขนซ้ายขวาก็รับหมดนะครับผม ก็เปลี่ยนก้านเจียร์บ่าวาล์วนะครับเปลี่ยนวาล์วนะครับ รับทำงานอะไรมอไซค์ทุกชนิดเลยนะครับก็สนใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ